ปู่ตบมันจัดให้เดี๋ยวจัดให้นี่รอมันมาอยู่นี่เดี๋ยวมันมาดีดแป๊บเดียว <coughs> ครับผมนะครับสำหรับคนที่อยากผอมนะครับอันนี้ผมบอกตรงๆเลยนะสำหรับคนที่มีพุงใช่ป่ะคือมึงแดกมากอ่ะเข้าใจอ่ะมึงแดกมากแล้วแม่งสะสมแม่งขี้ไม่ออกนี่เดี๋ยวปัญหาใช่ป่ะมึงอยากกลับมาแมนหน่อยกูว่า เนี่ยอยากกลับมาแมนหน่อยกูอยากมาเดฟแบบกูเนี่ยติดต่อกูผู้หญิงคนไหนอยากจะกลับมา LS บอกพี่ปู่เดี๋ยวพี่ปู่เสก <laughs> รับรองเดี๋ยวกลับมา LS อยากสวยอยากกลับมาเหมือนเดิมมีลูกแล้วรู้สึกว่าหุ่นตัวเองแม่งเริ่มปล่อยเริ่มเลอะเทอะแล้วไม่เป็นไรติดต่อพี่ปู่เดี๋ยวพี่ปู่เทรนเนอร์ให้ นะครับ ไม่ต้องกลัวฮะดูแลเต็มที่ถ้าเอวไม่เอสนะครับ ไม่เลิกลานะครับครับผมสวัสดีครับ ครับผมนะครับขายยาครับผมตอนนี้ใครก็รู้แล้วผมขายยาทั่วราชอาณาจักรนะครับรับโยนหมดอ่ะนะครับนี่ล่าสุดสั่งผมมาเท่าไหร่วะ เท่าไหร่วะ นะครับสั่งผมมาถุงมั้งนะครับเล่นเป็นถุงเลยนะครับโอ้โหผมจัดให้เลยนะครับ นะครับต้องขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยนะครับที่สนับสนุนนะครับสวัสดีครับผมนะครับพี่ก้อยกินรีนะครับครอบครัวกินรีทุกๆคนนะครับพี่เบ่าวใต้ นะครับขอบคุณมากครับคุณอ้อม นะครับคุณอ้อมพรทิพย์นะครับมานะครับบางทีคือเข้าใจไหมฮะผู้หญิงเราเนี่ยถ้าเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกว่าคือมีลูกแล้วแบบพุงมันใหญ่ๆนะเอวไม่มีทีนี้ปัญหามันอยู่ที่ว่าเราไปทำนมมา นมเราแม่ง300 300 ซีซี 400 ซีซี 500 ซีซีนมแม่งไม่มองไม่เห็นไงเพราะพุงมันบังใช่ป่ะเอวมันบังมันก็เลยทำให้ไม่เห็นนมปัญหาคือมึงทำมาเท่าไหร่มันก็ไม่เห็นนมเข้าใจไหมก็เลยต้องลดพุงออกนะครับเพื่อจะได้เห็นนมไงชัดๆไงชัดๆชัดๆ <laughs> อ่ะไม่ได้เลยผู้หญิงเรานี่ถ้านมเล็กไม่มีใครดูดิใช่ไหมผู้ชายไม่แลตามองเนี่ย ครับปูอะไรนะกินอะไรนะกินและคอแห้งนะครับ นะครับ บางทีเราต้องรักตัวเองนะครับ เป็นอะไรเครียดครับผมนะฮะไม่ต้องเครียดครับนะครับอย่าไปเครียดนะถ้าเครียดเข้าห้องน้ำนะ ครับชักว่าวเลยนะอย่าไปเครียดเยอะนะครับระบายมันออกบ้าง นะครับสองลำเรือนะครับอะไรนะเรือดำน้ำนะครับเรือดำน้ำผมก็บอกไปแล้วไง <laughs> ดึงห่างๆไกลๆบ้างก็ได้นะครับดึงห่างๆไกลๆบ้างก็ได้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันล็อกเรือดำน้ำอ่ะ นะครับ <laughs> โอ้ยไอ้อะไรก็จะขึ้นเหมือนก็ไม่เคยเห็นเรือดำน้ำเลย นะครับ ครับผมขอบคุณมากครับ นะครับคุณสุดาถามบอกว่าถ้าอย่างหนูกินแล้วนมจะเล็กไหมนะ <laughs> นมเล็กเลยนะ <laughs> ถึงกับนมเล็กเลยอ่ะ นะครับสวัสดีครับผมอีวาน นะครับ อีวาน คอมเมนต์ติดโควิดปิดข่าวทำไมตายด้วย นะครับไม่รู้เหมือนกันครับนะครับสวัสดีครับผมนะครับคุณมาริโอมาเวอร์